โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม สรุปผลการปฏิบัติงานรอบ หนึ่ง ปี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้รับบริการผู้ป่วยนอก และผู้รับบริการผู้ป่วยใน ตามภาพฉาย ผู้รับบริการตรวจโรคระบบทางเดินหายใจ และตรวจโควิด สิบเก้า ตามภาพฉาย สรุปการพัฒนางานเวชศาสตร์ทหาร ดำเนินโครงการดูแลทหาร เค พี เจ ยู ดี Smart Soldier เพื่อให้ทหารมีสมรรถนะทางร่างกายและจิตใจ พร้อมในการปฏิบัติภารกิจ ประกอบด้วย เจ็ด โครงการ อัตราการบรรลุความสำเร็จของโครงการร้อยละร้อย ได้แก่ Smart Health Protection ดำเนินการครอบคลุมเรื่อง Heat Stroke การดูแลสุขภาพหน่วยฝึกทหารใหม่ โควิด สิบเก้า และโรคอุบัติใหม่ การดูแลสุขภาพจิต Smart Strong ดำเนินการครอบคลุมเรื่อง การดูแลตรวจสุขภาพประจำปีของกำลังพล การปรับพฤติกรรมสุขภาพกำลังพลและครอบครัว การดูแลสุขภาพครอบครัวกำลังพล Smart Mental ดำเนินการดูแลสุขภาพจิตกำลังพล ณ ที่ตั้งปกติ และปฏิบัติราชการสนาม Smart Heart ดำเนินการในกำลังพลกลุ่มที่มีผลการประเมินความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดระดับ สาม ปัจจุบันดำเนินการต่อเนื่องในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Smart Service ดำเนินการตรวจเชิงรุกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ณที่ตั้งปกติและชายแดน พร้อมทั้งตรวจสุขาภิบาลหน่วยทหารในที่ตั้งปกติและในพื้นที่ชายแดน มีการใช้ระบบปฏิบัติการแพทย์ทางไกล เทเลเมดิซิน ร่วมในการตรวจรักษากำลังพล ครอบครัว และประชาชนทั่วไป Smart Smile ดำเนินการตรวจสุขภาพช่องปากกำลังพล และทหารกองประจำการ ครอบคลุมมากกว่าร้อยละเก้าสิบ กรณีตรวจพบความผิดปกติ นัดหมายเข้าสู่ระบบการรักษาต่อไป Smart Retire สุขภาพสดใสก่อนวัยเกษียณ ดำเนินการตรวจสุขภาพกำลังพลและคู่สมรสที่เกษียณอายุราชการ ตามโปรแกรมตรวจพิเศษ ปัจจุบันระหว่างดำเนินการต่อเนื่อง สรุปภารกิจสำคัญ ภารกิจตรวจสุขภาพคัดกรองโรคและตรวจสุขาภิบาล ในเรือนจำมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ ภารกิจควบคุมโรคระบาดหน่วยทหาร ภารกิจให้บริการฉีดวัคซีนในหน่วยทหารและประชาชน ภารกิจฝึกอบรมหลักสูตรเฉพาะเหล่าแพทย์ แปด สัปดาห์ ภารกิจเยี่ยมบ้าน โครงการเด็ก ศูนย์ถึงห้า ปี โภชนาการดีพัฒนาการสมวัย สรุปภารกิจช่วยเหลือประชาชน ดำเนินการจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ร่วมในภารกิจราชวงศ์และบุคคลสำคัญ ร่วมในภารกิจหน่วยขึ้นตรง หน่วยทหารในพื้นที่ และหน่วยทหารจังหวัดข้างเคียง จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ชุดปฏิบัติการหมอเดินเท้า ลงพื้นที่ให้บริการประชาชน ดำเนินการจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ ชุดหมอเดินเท้า ช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอุทกภัย พื้นที่จังหวัดอุดรธานี สนับสนุนหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ร่วมภารกิจสาธารณประโยชน์ต่างๆ ดำเนินการจัดหน่วยเคลื่อนที่ รับบริจาคโลหิตในหน่วยทหาร ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และประโยชน์อื่นๆต่อผู้ป่วย สรุปภารกิจเตรียมความพร้อมแผนเผชิญเหตุทางการแพทย์ พัฒนาชุดเตรียมความพร้อมแผนเผชิญเหตุภัยพิบัติทางการแพทย์ Medevac Emerge Mass Casualty Heat Stroke มีการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ ฝึกซ้อมการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานที่ประสบภัย ซาเร็กซ์ สองพันยี่สิบสาม ณ จังหวัดนครราชสีมา ร่วมการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุและสถานการณ์ฉุกเฉินเต็มรูปแบบ ณ ท่าอากาศยานอุดรธานี ร่วมรับคณะตรวจสอบและประเมินผล การปรับปรุงหน่วยบรรเทาสาธารณภัยกองทัพบก ในโอกาสเดินทางมาตรวจสอบและประเมินผล การปรับปรุงหน่วยบรรเทาสาธารณภัยกองทัพบก ณ จังหวัดอุดรธานี สรุปโครงการหมออ่วมช่วยชีวิต สองพันยี่สิบสาม มีการอบรมพัฒนาทีมวิทยากรครูกอ ครูขอ ขยายผลการอบรมให้ความรู้การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน การปฐมพยาบาลผู้ป่วยจมน้ำ การปฐมพยาบาลผู้ป่วยสูดสำลักสิ่งแปลกปลอม และการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ แก่หน่วยราชการและโรงเรียน ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี รวม สี่พันเก้าร้อยสิบ คน สรุปงานพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาล จัดการเรียนการสอนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Unit School เพื่อถอดองค์ความรู้จากบุคลากรผู้เชี่ยวชาญอย่างสม่ำเสมอ จัดอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่อง Non-Technical Skill เพื่อพัฒนาทักษะบูรณาการ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน จัดประชุมวิชาการเรื่อง ทรี พี Safety Hospital กับมาตรฐานสำคัญจำเป็นต่อความปลอดภัย เพื่อพัฒนาความปลอดภัยของผู้ป่วย บุคลากร และประชาชน พัฒนาการดูแลผู้ป่วยโรคลมร้อน สู่การประเมินรับรองเฉพาะโรค เพื่อพัฒนาการดูแลป้องกันการได้รับบาดเจ็บจากความร้อนให้มีประสิทธิภาพ จัดอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่อง การใช้แผนที่สายธารคุณค่า สู่การพัฒนาระบบบริการ เพื่อพัฒนาระบบบริการผู้ป่วยนอกให้มีประสิทธิภาพ รางวัลความภาคภูมิใจ รับประกาศนียบัตรสถานพยาบาลที่ผ่านการต่ออายุการรับรองกระบวนการคุณภาพ Hospital Accreditation ครั้งที่ แปด รับโล่รางวัลหน่วยสายแพทย์ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภท โรงพยาบาลกองทัพบกขนาด สองร้อย เตียง ผ่านการรับรองระบบบริหารงานคุณภาพห้องปฏิบัติการพยาธิวิทยาครั้งที่ ห้า ผ่านการรับรองมาตรฐานทางห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ ตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งห้าหนึ่งแปดเก้า และ ไอ เอส โอ หนึ่งห้าหนึ่งเก้าศูนย์ ผ่านการรับรองประเมินคุณภาพงานบริการตามมาตรฐานบริการกายภาพบำบัดระดับดีเยี่ยม ผ่านเกณฑ์การประเมินสถานที่ทำงานน่าอยู่น่าทำงาน เสริมสร้างคุณภาพชีวิตและความสุขของคนทำงาน ระดับดีมาก ผ่านการประเมินมาตรฐานการจัดบริการอาชีวอนามัยสำหรับสถานพยาบาลนอกสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขและเอกชน ระดับดีมาก ผ่านการประเมินและรับรอง Green and Clean Hospital ระดับท้าทายด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและส่งเสริมสุขภาพ โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม ขอบคุณค่ะ